สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้ทางสวนมา สางกอสางใบนะคะ ในส่วนของใบที่ เขาโน้มลงมาหรือโค้งลงมานะคะ ตัวนี้จะคลุมหมดเลย จะดูแล้ว ต้นไผ่จะรู้สึกว่า เขายังเตี้ยอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยมาตัด ตัดยอด สังเกตว่าลำนี้นะคะลำนี้ของเขา ขึ้นมาเนื่องจากว่าใบของเขาเยอะเขาก็จะโค้งลงมาตรงนี้ก็จะทำให้มันคลุมคลุมพื้นที่แล้วก็ดูไม่โล่งนะคะวันนี้ทางสวนก็ตัดแต่งออก จะเห็นลำของไผ่ตัวนี้เป็นไผ่ซางเขียววังทองนะคะ เห็นลำของไผ่ซางเขียววังทองได้ชัดเจนว่าเขา ยืดสูงขึ้นไปแล้วไป แตกใบใหม่ด้านบนเลยนะคะ ในส่วนที่เขาถึงแสงเขาก็จะแตกใบตรงนี้เพราะว่าช่วงนี้เขาจะมีใบปกคลุมอยู่เลยทั้งหมดเลยนะคะ พอตัดใบออกนะคะก็จะเห็นลำของเขาได้ชัดเจนจะสังเกตว่าลำของเขาสวยเลยค่ะ ตัวนี้ ลำตรงยืดขึ้นไปสวยเลยนะคะไผ่ซางเขียววังทอง อันนี้ก็จะตัดในส่วนที่ปกคลุมลงมานะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นไผ่สีสุกทองที่ถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะตัวนี้ก็ตัดออกเช่นเดียวกัน ก็เลยจะทำให้ ดูเหมือนลำต้นของเขาค่อนข้างที่จะสูงชะลูดขึ้นไปเลยนะคะ ก็จะถ้าอ่าตอนกิ่งในส่วนกิ่งที่ เราเหลือไว้สำหรับตอนกิ่งนะคะถ้าตอนกิ่งเสร็จลากมาเรียบร้อยเอาออกหมดก็จะเห็นลำต้นได้สวยแล้วก็ชัดเจน ไผ่สีสุกทองค่ะไผ่ที่ เป็นมงคลนะคะแล้วก็ ลำต้นลาย ลายของเขาก็สวยชัดเจนเลยนะคะลำต้นลายแต่ว่าใบเป็นสีเขียวนะคะตัวนี้ สายมูสายมงคลไม่ควรพลาดเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะตัวนี้จะเป็นไผ่ตรง ตรงหม้อชมพูค่ะซึ่ง เดิมทีทางสวนนำมาปลูกเป็นกิ่งตอนนะคะ ปีนี้เริ่มเห็นฟอร์มกอสวยๆเริ่มมีหน่อใหม่ขึ้นมานะคะก็ ลายยังไม่คงที่ค่ะแต่ก็เริ่มมี ลายเป็นบางลำนะคะ สวยเลยค่ะไผ่ตรงหม้อชมพู แล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นที่ลำต้นตรงสวยค่ะ ตัวนี้ทางสวนก็ ทำการตัดแต่งกิ่งเหมือนกันนะคะเนื่องจากว่า ใบของไผ่ตัวนี้นะคะ คลุมลงมา เกือบครึ่งของ ของกอเลยนะคะ จะสังเกตไม่เห็นลำของเขาชัดเจน ดูจากใบ ที่ตัดออกนะคะ ค่อนข้างเยอะเลย ตัวนี้จะเป็นของไผ่ตรงหม้อชมพูแล้วก็จะเป็นของไผ่ ไผ่ที่ลำสวยค่ะ ลำสวยจริงๆค่ะ ตัวนี้ตรงนะคะ ยืดตรง ตัวนี้จะเป็นหน่อ น่าจะเป็นหน่อล่าสุดค่ะ ก็จะเห็นว่า ลำตรง จะมีขน จะมีขนเล็กน้อยนะคะ จะสังเกตว่าเขาจะมีขน แต่ว่า ถ้าอายุมากขึ้นขนของเขาก็จะหลุดไปนะคะ อย่างเช่นลำนี้ จะสวยเลยค่ะ ตัวนี้ก็ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ทางสวนไม่ได้มาตัดแต่งลำต้นให้เขา เนื่องจากว่าปีที่แล้วกอของเขาไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็เลยจะปล่อยเพื่อที่จะ ให้เขาผลิตหน่อหรือสร้างหน่อขึ้นมาให้เยอะๆก่อน แล้วก็จะมาตัดแต่งกิ่งสางกอนะคะ เนื่องจากว่าถ้าแต่งลงไปบางครั้งโดนแสงพื้นดินที่โดนแสงรอบกอนะคะ ก็อาจจะทำให้ดินแห้ง แล้วก็หน่อเกิดออกมาช้า แต่ว่า สางกอแล้วดูสวยมากเลยค่ะ ก็จริงๆสวย สวยจริงๆค่ะตัวนี้ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทางสวนก็ทยอยทำความสะอาดไปเรื่อยๆค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่นะคะ สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือแอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง Youtube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ